アクセス駆け出せていた今 With the wind 心とリンクして加速したっていた今 We つながる世界。
โอเคนะครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการอัญเชิญลิ้งนะครับผมการอัญเชิญลิ้งก็คือการอัญเชิญแบบใหม่ที่มาในภาคของ Yu-Gi-Oh! Vrains นะครับผมหรือก็คือ Yu-Gi-Oh! ภาคใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาในปี สองพันสิบเจ็ด นี้นะครับผมก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องขออธิบายเกี่ยวกับ field ของภาคใหม่นะครับผมว่า field มันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับผม field ของภาคใหม่นะฮะจะปรากฏขึ้นในจอณเวลานี้เลยนะครับผมจะเห็นได้นะครับผมว่า Pendulum Zone เนี่ยปกติเนี่ยมันจะอยู่ด้านข้างใช่ไหมครับหรือก็คือปกติเนี่ย Pendulum Zone มันจะไม่นับรวมในโซนเวทกับดักห้าอันปกติใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาเอามารวมกันแล้วครับผมคือเวลาเราจะวาง skill Pendulum เราก็ต้องวางในโซนเวทกับดักปกตินะครับผมโอเคฮะต่อไปมาดูตรงส่วนของ Monster Zone นะครับผม Monster Zone นะครับผมจะมีโซนเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งโซนนะครับก็คือ Extra Zone นี่ครับผมก็คือ Monster ที่โผล่มาจาก Extra Deck นะครับผมก็จะมาลงที่ Extra Zone นะครับผมซึ่ง Extra Zone เนี่ยถ้าผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีอยู่สองที่นะครับผมแน่นอนครับผมมันไม่ใช่ของเราทั้งสองอันหรอกคือเราต้องแบ่งให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามอีกคนนึงใช้ด้วยนะครับผมนะก็คือต่อให้เราจะอัญเชิญแบบพิเศษมาเยอะแค่ไหนเราก็ลงช่อง Extra Zone ได้แค่ตัวเดียวนี่ครับผมแต่การอัญเชิญ monster ที่เป็น monster Fusion Synchro Xyz หรือ Pendulum นะครับผมเราไม่สามารถนำไปวางไว้ในโซน monster หลักได้นะครับหรือก็คือการอัญเชิญ monster ทุกอย่างจาก Extra Deck นะครับผมจะต้องนำไปวางใน Extra Zone นี่ใช่ไหมครับผมแต่ถ้าเราอัญเชิญ monster จากสุสานก็จะถือว่ามันไม่ใช่การอัญเชิญแบบ Extra Deck นะครับผมก็จะถูกนำไปวางในโซน monster หลักนั่นเองนะครับผมโซน monster เดิมนะฮะโซน monster ปกติที่เราอัญเชิญ monster เนี่ยเขาก็จะถูกเรียกว่า main monster zone นะครับผมหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโซน monster หลักนะครับผมโอเคฮะต่อไปนะครับผมจะขออธิบายเกี่ยวกับ Monster Link นะครับผม Monster Link จะขึ้นตามภาพณเวลานี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้นะครับผมว่า Monster Link เนี่ยจะมีการ์ดเป็นสีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็มีลายอะไรอยู่ข้างหลังนิดๆหน่อยๆนะครับซึ่งผมขอให้ระมัดระวังกันหน่อยนะครับผมเพราะว่าการ์ด Monster Link เนี่ยกับการ์ด Monster พฤติกรรมเนี่ยสีมันคล้ายกันมากนะครับผมแยกกันให้ออกนะครับผมพยายามแยกให้ออกดีกว่านะครับ Monster Link ที่เราจะพูดถึงนะครับผมจะไม่มี level และ rank นะครับผมหรือก็คือ Monster ตัวนี้นะฮะจะไม่รับเอฟเฟกที่เกี่ยวข้องกับ level และ rank นะครับผมเพราะว่ามันไม่มีนะ Monster Link นะครับผมจะไม่มีพลังป้องกันนะครับบอกเป็นในกับเราว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนรูปแบบ Monster Link ได้นะครับผมคือเราอัญเชิญ Monster Link เนี่ยเราต้องอัญเชิญแบบสภาพตั้งโจมตีเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เรามาสังเกตตรงพลังป้องกันนะครับผมการ์ดปกติเนี่ยจะมีพลังป้องกันอยู่ข้างพลังโจมตีใช่ไหมฮะ Monster Link มันไม่มีครับผมแน่แล้วผมมันจะมีคำว่าลิงก์แทนนะครับผมนั่นก็คือจะบอกนะครับผมว่าการ์ดนั้นนะฮะมีลิงก์อยู่เท่าไหร่นะครับผมการ์ดที่ผมยกตัวอย่างนะครับมีชื่อว่า Decode Talker นะครับผมเป็นการ์ด Link Monster ของพระเอกนะครับผมของพระเอกในภาคใหม่ล่าสุดนะฮะซึ่งมีลิงก์อยู่สามนี่ครับผมแล้วก็ การอัญเชิญ monster link นะครับผมจะมีอยู่ สอง เงื่อนไขนะฮะก็คือแบบแรกนะฮะอัญเชิญโดยส่ง monster วัตถุดิบจากบนสนามลงสุสานเท่าจำนวนลิงก์นะครับผมก็ Decode Talker เนี่ยมีลิงก์สามใช่ไหมเราต้องใช้ monster สามตัวส่งลงสุสานเพื่อเรียก Decode Talker นั่นเองนะครับผมแบบที่สองนะฮะอัญเชิญโดยใช้ link monster ตัวนั้นเป็นวัตถุดิบนะฮะโดย link monster ของตัวนั้นนะครับผมจะแทนว่าเป็นวัตถุดิบตามค่าลิงก์ของมันนะครับผมหรือก็คือ Decode Talker เนี่ยมีลิงก์อยู่สามใช่ไหมผมถ้าเราต้องการจะเรียก monster link สี่เราก็สามารถใช้ Decode Talker แทน monster สามตัวได้นั่นเองนะครับผมแล้วถามว่า link monster นะฮะช่วยอะไรได้นะครับผมถ้าท่านผู้ชมดูในรูปนะครับผมท่านผู้ชมจะเห็นลูกศรของ Decode Talker นะครับผมมันจะมีลูกศรอยู่เต็มการ์ดเลยนะครับผมแต่ที่จะแสดงออกมาเป็นสีส้มเนี่ยมันจะมีสามอันเท่านั้นนะครับผมก็คือมันจะนับตามจำนวนลิงก์ครับผมถ้าการ์ดลิงก์สามเนี่ยก็จะมีลูกศรอยู่สามลิงก์สองก็จะมีลูกศรชี้ไปสองทางลิงก์หนึ่งก็จะมีลูกศรชี้ไปหนึ่งลิงก์ห้าก็จะมีลูกศรชี้ไปห้าทางนะครับผมแต่ตอนนี้เรายังไม่พบกับ monster link ห้านะครับผมสูงสุดที่ผมเคยเจอตอนนี้ก็คือมีลิงก์สี่นะครับผมไม่รู้ว่าทางโคนามิเขาจะผลิตแบบลิงก์ห้ามาหรือเปล่านะครับก็ส่วนที่ชี้นั่นแหละครับผมเราสามารถอัญเชิญ monster จาก Extra Deck มาตรงส่วนที่การ์ดนั้นชี้ออกไปได้นะครับผมหรือก็คือถ้าเราจะอัญเชิญ monster จาก Extra Deck ให้มากกว่าหนึ่งตัวนะฮะเราก็ต้องใช้ monster link ช่วยเหลือนะครับผมทางที่ลูกศรชี้ไปนั่นแหละครับผมคือทางที่เราสามารถอัญเชิญ monster จาก Extra Deck นะครับเพิ่มลงไปนะครับผมและเราก็จะสามารถอัญเชิญ monster จาก Extra Deck ได้ลงตรงช่องที่ลูกศรชี้ลงไปนะครับผมจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ครับผมขอให้มีลูกศรชี้ไปตรงนั้นก็พอนะครับผม Decode Talker เนี่ยมันมีลูกศรอยู่อันหนึ่งนะครับผมชี้ชี้ลูกศรเนี่ยไปทางโซนของ monster ของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะฮะก็จะสามารถอัญเชิญ monster จาก Extra Deck ลงโซนที่ลูกศรชี้ลงไปได้นั่นเองนะครับผมก็คือมันแล้วแต่ลูกศรของแต่ละตัวด้วยนะครับผมว่าชี้ไปทางไหนนะครับผมบางตัวเนี่ยก็ชี้มาทางโซน monster ของเราหมดเลยแต่บางตัวเนี่ยมันก็ชี้ไปทางของอีกฝ่ายอันนึงและชี้มาทางของเรามาบ้างแบบนั้นนะครับผมซึ่งแค่นี้แล้วผมนี่ก็เป็นทั้งหมดของการอัญเชิญลิงก์นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจอะไรนะครับผมก็สามารถลองคอมเมนต์ถามได้ที่ใต้คลิปนะครับผมถ้าผมอธิบายอะไรงงๆไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
あなたの未来それだけで嬉しい心震えるのまるで良心の風みたいに私の心を揺さぶるの。